รู้จักกับพิธีไหว้แม่ย่านาง ความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งมงคลกับสังคมไทยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันมานาน คนไทยในสมัยโบราณมีความเชื่อว่าบนรถทุกคันรวมถึงพาหนะแทบทุกประเภทจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือที่เรียกกันว่า แม่ย่านางคอยคุ้มครองเราอยู่ ดังนั้นนอกจากการดูเลขทะเบียนมงคลหรือการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้ว เจ้าของรถก็ควรที่จะเคารพในการกราบไหว้บูชาแม่ย่านางประจำรถ เพื่อให้ท่านช่วยคุ้มครองผู้ขับขี่จากอันตรายทั้งหลายที่เกิดบนท้องถนนหรือขณะปฏิบัติงานนั่นเอง ประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับแม่ย่านาง ในสมัยก่อนที่คนไทยยังใช้เรือเป็นยานพาหนะก่อนที่จะออกเรือทุกครั้งจะต้องมีการกราบไหว้แม่ย่านางก่อน เพราะเชื่อว่าแม่ย่านางจะช่วยให้ผู้ที่เป็นเจ้าของเรือมีโชคลาภหรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา ตำนานเล่าว่าสมัยก่อน พระอิศวรและพระแม่อุมาเทวีได้รับคำร้องเรียกจากพวกกุ้งว่าตนเป็นสัตว์ตัวเล็กไม่สามารถสู้สัตว์ตัวอื่นได้ เมื่อพระแม่อุมาเทวีเห็นเช่นนั้นจึงบันดาลให้พวกกุ้งมีหอกแหลมคมอยู่บนหัวและมีปลายแหลมคมอยู่ที่หางเพื่อใช้เป็นอาวุธในการระวังตัวทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่กลายเป็นว่าพวกมันวางแผนทำร้ายเรือที่เข้ามาในลุ่มน้ำ โดยพวกกุ้งใช้หอกแหลมคมที่อยู่บนหัวเจาะเรือประมงให้ล่ม ทำให้เรื่องไปถึงหูพระแม่อุมาเทวี ท่านได้มอบคำสั่งให้แม่ย่านางนำความสุขกลับคืนสู่ลุ่มน้ำ จากตำนานที่เล่าขานกันนี้ทำให้ชาวประมงพากันกราบไหว้แม่ย่านางเพื่อเป็นสิริมงคลและช่วยให้ออกเรือกลับมาอย่างรอดปลอดภัย หากออกไปจับปลาที่ใดก็ได้กลับมาเสมอ ในปัจจุบันแม่ย่านางเหมือนเทพผู้ปกป้องรักษาให้รอดจากภัยอันตรายต่างๆ ซึ่งในแต่ละปีจะมีการไหว้แม่ย่านางอยู่เป็นประจำ โดยจะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ควรทำพิธีไหว้แม่ย่านางวันไหนดี คนไทยส่วนใหญ่นิยมไหว้แม่ย่านางช่วงวันสงกรานต์ในพญาวันหรือวันที่ 15 เมษาเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยตามแบบโบราณ ขณะที่บางคนอาจจะนิยมไหว้กันในเทศกาลตรุษจีนหรือทุกวันพระขึ้น 15 ค่ำ แต่ถ้าหากไม่สะดวกในวันดังกล่าวก็ถือฤกษ์ตามที่ตนเองสะดวก โดยรถยนต์และรถจักรยานจะนิยมไหว้กันปีละครั้ง แต่สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถ เช่นรถเครน รถบรรทุก รถทัวร์ เป็นต้น ก็ควรไหว้แม่ย่านางปีละ2 ครั้ง เวลาที่เป็นมงคลแก่การไหว้ มักจะเป็นช่วงเช้าประมาณ 7:09 น.แต่จะไม่เกิน 10:09 น.ของไหว้และผลไม้ไหว้แม่ย่านาง ในการเตรียมของไหว้หรือผลไม้ไหว้แม่ย่านางรถ แต่ละภาคแต่ละจังหวัดจะมีความแตกต่างกันตามขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละพื้นที่ แต่ของไหว้ที่จำเป็นต้องมีหลักๆก็จะมีดังต่อไปนี้ ผลไม้ไหว้แม่ย่านางรถควรเป็นผลไม้มงคล 5 ชนิด ได้แก่กล้วยน้ำว้าสุก 2 หวี และผลไม้อื่นๆอีก 4 อย่าง ข้าว 1 ถ้วย น้ำ 1 แก้ว หมากพลู ยาเส้นสีฟัน 3 คำ ยาสูบ 3 มวน ธูป 9 ดอก ขั้นตอนการไหว้แม่ย่านาง หลังจากที่เตรียมของไหว้เรียบร้อยแล้ว ก็ให้จัดโต๊ะเพื่อเตรียมทำพิธีไหว้แม่ย่านาง โดยบริเวณที่ตั้งโต๊ะไม่ควรอยู่ห่างจากรถที่นำมาทำพิธีมากจนเกินไป จากนั้นสตาร์ทรถแล้วบีบแตร 3 ครั้งพร้อมกับจุดธูป 9 ดอก ให้คนทำพิธีกล่าวคำถวายของไหว้แม่ย่านาง เมื่อกล่าวคำถวายของไหว้แม่ย่านางจบแล้ว ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้ขับขี่ปลอดภัย แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง จากนั้นรอจนธูปหมด ค่อยกล่าวคำลาของไหว้แม่ย่านางก็เป็นอันเสร็จพิธี ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ก็จะนิยมนำของไหว้กลับไปรับประทาน หรือแบ่งปันญาติมิตรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตต่อไป โดยการไหว้แม่ย่านางจะช่วยในเรื่องของการขับขี่ให้ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ เป็นสิริมงคลแก่รถและผู้ใช้งาน ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล แล้วแต่ว่าใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ถึงอย่างไรก็ตาม ความเชื่อเป็นสิ่งที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจเราเท่านั้น แม้ว่าการไหว้แม่ย่านางรถเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้จิตใจรู้สึกดี ที่ทุกการเดินทางจะมีท่านคอยปกปักรักษา แต่อย่างไรแล้วอย่าลืมเรื่องที่ตนเองควรกระทำคือความไม่ประมาทในการใช้รถหรือใช้เครื่องจักรหนัก เพราะอุบัติเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณได้เสมอ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้จบลงแล้วนะคะ ถ้าดีมีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kritchapron ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณคนที่เข้ามารับฟังด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ